ให้ดูใกล้ๆเนี่ยมันมีความแบบเอ็นแก้วๆอ่ะนี่ เนื้อก็คือแบบเลือดซิบเลยนะทุกคน จิ้มเลยจ้ะจุเด้อจ้าอันนี้เขาเรียกจุนะ กินโลดบาทนี่ มีนาว สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับโมอีกแล้วจ้ากับช่องมีนาวค่ะวันนี้จะพาทุกคนนะคะมากินจุดึกกันนะคะจุดึกแล้วก็มีส้มตำอันนี้ตำเองด้วยนะ หอมมากๆเลยวันนี้นะมา น้ำลายแตกจัดจุก่อนเลยจ้าพี่น้องจ้ามาเด้อมากินน้ำกันนี่ เนื้อก็คือแบบเลือดซิบเลยนะทุกคน แล้วก็เป็นแจ่วที่แบบเข้มข้นแบบ หอมน้ำมะขามอ่ะ มีความเข้มข้นมากอ่ะจิ้มเลยจ้ะจุเด้อจ้าอันนี้เขาเรียกจุนะ กินโลดบาทนี่ เอามาจากเป็ก อร่อย เนื้อสดมาก ส้มตำ คุย คุยครับยังไง จำหน้า แซ่บ รู้สึก แซ่บหลาย หวานจ่วย ต้องขออภัยคนไม่กินดิบนะทุกคน แต่มันเป็นอาหารชั้นเลิศนะ แบบ กินกับโหระพา แซ่บหลายพี่น้อง จ้ะ ลองกินกับตำส้มมึงดู ส้มตำที่ไหนก็ไม่เท่ากับตำเองอะ จำน้ำ ลองมึงดู เนื้อหวานหวาน เสื้อก็ขาด เสื้อแม่บ้าน มันวิ่งเล่นกันทำไมเนี่ย มาเด้อ วันนี้ก็คือ นางเอกก็คือจุนะ นางเอกของเรา หวานครับ วันนี้ก็มาคนเดียวอีกเช่นเคย เพราะว่า นิว กินไม่ได้ นิวมีงาน แซ่บหลาย แซ่บจ้ะ ตำส้มก็แซ่บ ตำส้มตำเอง มีเลือดด้วย ตอนแรกว่าจะสั่งเนื้อมาเยอะกว่านี้ แต่ว่าโมกินคนเดียวไง กลัวไม่หมด ก็เลย เอาส้มตำมาเป็นแกล้ม แซ่บ แซ่บอีหลี แซ่บ กินต่อไม่รอแล้วนะ มาอาปาก กินน้ำกัน มุมนี้เป็นไง มุมนี้ก็คือหน้าสดมากเลยนะ แต่ ไม่ได้ไปไหนไงทุกคน พอโมไม่ได้ไปไหนโมก็ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยแต่งหน้า แต่บางคนก็บอกโมว่าแบบแต่งหน่อยเถอะอะไรเงี้ย แต่ก็แต่งแต่ว่า ก็อ่อนๆอะทุกคน ทาแป้งฝุ่นเขียนคิ้วพอให้มันไม่ล้น เพราะว่า ชีวิตโมไม่ค่อยแต่งหน้าเท่าไหร่แล้วอะถ้าเทียบกับตอนที่แบบทำงานออฟฟิศอะ เดี๋ยวนี้คือไม่แต่งเลย <laughs> มันเป็นเพราะแบบเราไม่ได้โสดด้วยมั้ง เราไม่ได้ออกไปข้างนอกไม่ต้องไปเจอคนอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบ อารมณ์มันก็จะแบบ ไม่ต้องแต่งก็ได้อะไรเงี้ยคือณตอนนี้นะโมรู้สึกแบบนั้นอะเหมือนแก่แล้วด้วยอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้ให้ทำตามนะทุกคนคือเราก็ต้องดูแลตัวเองอะไรเงี้ยแต่มันเป็นอารมณ์โมไงบางช่วงจังหวะอะไรเงี้ยบางทีก็ เฮ้ยขี้เกียจอะไรเงี้ย ใครเป็นเหมือนโมบ้าง ถ้าเป็นก็คือจะได้เจอเพื่อนเนาะ อารมณ์แบบ แต่งตัวสบายๆอยู่บ้านเชื่อไหมทุกวันนี้เสื้อผ้าแทบไม่ค่อยได้ซื้อเลย เพราะว่าซื้อไปก็ไม่รู้จะใส่ไปไหนอะสุดท้ายก็มาตายที่แบบชุดนอนทั้งวันหรือชุดเสื้อยืดตัวใหญ่ๆ อะไรอย่างเงี้ย เสื้อผ้าคือแบบ โละขายไปเยอะมาก แต่เมื่อก่อนนี่ก็คือแบบซื้อเอาซื้อเอาเอฟเอาเอฟเอา แต่เดี๋ยวนี้ไม่แล้วพอจะซื้อก็ต้องมาคิดว่าแบบชุดนี้ฉันจะใส่ไปไหนมันต้องมีแบบวันไปจริงๆอะไรเงี้ย เพราะว่าบางทีสั่งมาไม่ได้ใส่เลยก็มีเพราะว่ามันไม่รู้จะใส่ไปไหน ประหยัด จริงโมไม่ได้แบบเอฟเสื้อผ้ามาเป็น2 เดือนแล้วอะทุกคน คิดดู จริงๆอะ แซ่บมาก โอเคค่ะทุกคนประมาณนี้แหละจ้า กับเมนูจุดึกนะคะอร่อยมากไม่ผิดหวังเนื้อคือสดอร่อยมากเลยนะทุกคนเนี่ยเนื้อเป็นแบบ ให้ดูใกล้ๆเนี่ยมันมีความแบบเอ็นแก้วๆอะ แต่ว่านุ่มมาก เอาสักชิ้นอะ เอาชิ้นนี้ให้นิว <laughs> แต่มีคนอะเม้นบอกว่าถ้าไม่มีพี่นิวอะจะบอกนะบอกแบบนี้ เสียใจอยู่นะ <laughs> หวานจริง เนื้อนุ่ม เคี้ยวง่าย ไปแล้วทุกคน ไปแล้วจ้ากับจุดึกแล้วจ้า หรือว่าจุดึกเนาะ กับอาหารอีสานอีสานแบบนี้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน ฝันดีนะคะ วันนี้ บ๊ายบาย อุ้ยอะไรวะ <laughs> มาเร็ว
ไหนเขาป้อนหน่อยเขาไม่มีส้อมอ่ะ นี่อันนี้ก่อน ส้มตำก่อน เออแค่นั้นพอกินกระจิบกระจิบกระจอยอ่ะ ว้าว ต้องเข้ากันแน่เลยนะเนี่ย
เขาเลยกินกับส้มตำด้วยคำหนึ่งอร่อยดี
โหอร่อยอ่ะ
อ่ะแค่นี้พอป้ามันเผ็ดนะ
ไหนมาได้ ไหนต่อเลย
โอ้ยป๊าป๊า เดี๋ยวมันไม่ท้องไม่ดี
อืม เนี่ย ต้องให้เพื่อนมากินนะเพราะเพื่อนบอกว่าอยากกินจุเนี่ยต้องกินฝีมือเธอ เข้ากันเลยเนี่ยไป บ๊ายบาย อร่อยจริง เฮ้ยเธอเขาอยาก
เอาส้อมมากินดิ
อร่อยจริงนะฝีมือเธอนี่มันแบบอร่อยไม่ซ้ำจริงอ่ะ
จริง
เขากินแต่ที่ว่าโอ้รสชาติไม่ซ้ำแต่ว่าอร่อยจริงนะแล้วก็อร่อยทุกรสนะ
อืม
ดีใจไหมคะ
ดีใจมากค่ะ
แล้วต้องเป็นแบบไหนอ่ะ
ต้องเป็นแบบที่อารมณ์นั่นแหละ
หืม อันนี้ติดเค็ม
อืม
แต่ เยี่ยมเลย
เค็มเปรี้ยว
อืมใช่ใช่รู้สึกว่ารสแบบนี้มันเข้ากับอันนี้มากเลยนะ
ก็ตอนแรกอ่ะ เขาใช้มะละกอที่แบบเป็นฝานคาคกเลยอ่ะเขาก็ไม่ได้ดูปริมาณไง สรุปว่าแบบปลาร้าเยอะกว่ามะละกอ
เอาเหรอใส่กะปิไหมเนี่ย
อืม ไม่ใส่ค่ะแต่ใส่เป็นน้ำปู สีแบบนั้นอะ
อืม พอ สุดยอด เนี่ย ดีกว่าไปกินที่ร้านอีก
อืม
กินที่ร้านไม่เห็นอร่อยเท่านี้เลย
กินที่ร้านมัน